สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน for you เราจะมาดูไข่แดงในไข่แต่ละเบอร์นะครับ ว่ามีความ แตกต่างกันแค่ไหน บางท่านบอกว่ามันไข่แดงจะ เท่าๆกัน ไข่ขาวจะเยอะ อันนี้ นะครับ ไม่แน่ใจก็เลยมาดู เบอร์ศูนย์ อันนี้เป็นไข่เบอร์ศูนย์
อุ๊ย ใหญ่อยู่
เรามาย้ายมาที่จานใหญ่ดีกว่านะครับ
ไม่ใช่
เออนี่เบอร์หนึ่ง อันนี้ไข่เบอร์หนึ่งครับ อ่า ไม่เท่ากันนะครับ อ่า อันนี้เบอร์สองนะครับ อืม เนี่ยเบอร์เล็ก เบอร์สอง ซื้อจากเซเว่น ไม่เท่านะครับ ชัดเจน ไม่เท่า อันนี้คือเบอร์ศูนย์ เป็นหนึ่ง นี่ก็ได้ประมาณเบอร์สอง